ก็ประขณะนี้นะครับ หนึ่งนฤเบศเข้าซองแล้วนะครับ มาทดสอบในเที่ยวที่สองนะครับเอาละครับผู้ขี่
อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้วครับ
เอาละครับผู้ขี่นะครับหมายเลขหนึ่งพร้อมทุกมาพร้อมนะครับ
มาออกแล้วครับ
ขณะนี้มาได้นำครับ
ทามาโกะครับ
ทามาโกะบีซี่ก้านกล้องด้านนอกนะครับ
คุณพรอรุณครับยิงตามขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปเป็นตัวนำแล้วครับ
ขณะ
คุณพรอรุณขึ้นไปเป็นตัวนำแล้วครับ
พูนพาวเวอร์ที่สองทามาโกะที่สามด้านนอกครับขยับเข้าไปนะครับคุณภูชิตนะครับ
ใช่แล้วครับ
ขณะนี้คุณพรอรุณนะครับเป็นตัวนำตามด้วยด้านนอกขยับเข้าไปนะครับ เอาละครับเร็ว
ฟูลฟูลพาวเวอร์นะครับ
คุณพาวเวอร์ผ่านขึ้นนำใช่ไหมครับคุณพาวเวอร์ด้านนอกขยับมาอีกตัวหนึ่งด้านในคุณพรอรุณทางตรงนะครับผู้ขี่กรรมการบอกมาว่าขยับนะครับกรรมการจับเวลาเดี๋ยวไม่ผ่านนะครับต้องเร่งแล้วนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมามาอะไรผ่านนำทางนอกครับมาอะไรมาแล้วขณะนี้คุณพรอรุณหรือเปล่าเป็นตัวนำหรือเปล่าด้านนอกบางแก้วเริ่มแรงขึ้นไปใช่ไหมครับบางแก้วครับบางแก้วนะครับบางแก้วคุณพรอรุณทามาโกะด้านนอกครับมาแล้วหนึ่งนฤเบศนะครับ
ใช่แล้วครับ บางแก้วครับบางแก้ว ใช่
แรงขึ้นไป